สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ เจ็ด นะฮะ อี พี ที่ เจ็ด นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหา determinant ขนาด n คูณ n นะครับ ซึ่ง n คูณ n เนี่ยจะรวมไปถึงสองคูณสอง สามคูณสาม ด้วย แล้วก็สี่คูณสี่ ห้าคูณห้า เป็นต้นไปด้วยนะครับ การหา det n คูณ n เนี่ยหาได้จากการกระจาย cofactor ครับ วิธีการของเขานะฮะ วิธีการกระจาย cofactor นะครับ ซึ่งสองคูณสองเนี่ยกับสามคูณสามเรามีสิทธิ์เลือก เลือกว่าจะทำแบบเดิมก็ได้หรือแบบ cofactor ก็ได้นะครับสองคูณสองเนี่ยแบบเดิมก็ทะแยงลงแล้วทะแยงขึ้นนี่ก็จะง่ายเลยนะครับ ส่วนสามคูณสามครับก็ต่อ สอง หลักแรก ทะแยงลง สาม เส้นทะแยงขึ้น สาม เส้นทะแยงลงลบทะแยงขึ้นใช่ไหมครับ หรือจะใช้ cofactor ก็ได้นะครับ อันนี้มีสิทธิ์เลือกแต่ตั้งแต่สี่คูณสี่ขึ้นไป อันนี้บังคับแล้วครับสี่คูณสี่ต้องใช้วิธีการกระจาย cofactor เท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับ ส่วนจะหายังไงนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะรู้วิธีทำการกระจาย cofactor ได้ เราต้องรู้จัก สอง ตัวนี้ก่อนครับ ก็คือ minor แล้วก็ cofactor นะครับ เริ่มจากตัวแรกครับ minor ก่อน minor ครับ minor สัญลักษณ์ของเขาคือใช้ตัว m นะครับ ห้อยด้วยตัว i กับตัว j นะฮะนี่ m i j ตามด้วยชื่อเมทริกซ์นะครับ สัญลักษณ์ i กับ j นี่น่าจะคุ้นๆแล้วเนาะนะครับ i ตัวหน้าก็คือแสดงแถวนะครับ แถวที่ i ส่วน j แสดงหลักนะครับ หลักที่ j นะครับ อ่านว่า mij นะฮะ minor คืออะไร minor คือการหา determinant ของเมทริกซ์ย่อยณตำแหน่งนั้นๆนะครับ หรือถ้าเอาง่ายๆให้เราเราจำง่ายเนาะก็คือว่า minor ij ครับ คือการตัดแถวที่ i ตัดหลักที่ j ออก แล้วนำเลขที่เหลือเนี่ยมาหา determinant ตัดยังไง เดี๋ยวมาดูนะครับ เริ่มจากอันแรกครับ ลองดู minor ของสมาชิก เอ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เขียนแทนด้วย minor หนึ่ง หนึ่ง ของ matrix A อย่างนี้นะฮะ minor หนึ่ง หนึ่ง คือการเนี่ยครับ ตัดแถวที่ หนึ่ง ตัดหลักที่ หนึ่ง ออก ตัดออกครับ ตัดออกก็ตัดทิ้งเลยนะนะครับ แล้วนำที่เหลือมาหา determinant ครับ ที่เหลือคืออะไรบ้างเนี่ยฮะ เหลือ สี่ ตัวนี้ครับ เอ สอง สอง เอ สอง สาม เอ สาม สอง เอ สาม สาม เห็นไหมครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับคล้ายๆค่าสมบูรณ์ คือแทนการหา determinant นะครับ ตัดแถวที่ i หลักที่ j ออกเอาที่เหลือมาหา det นั่นเองนะครับ เช่นกันครับ minor ของสมาชิก เอ สอง หนึ่ง ก็คือ minor สอง หนึ่ง นะครับ minor สอง หนึ่ง ก็คือการตัดแถวที่ สอง ครับนี่แถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง ออกเอาที่เหลือครับ เอ หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สาม เอ สาม สอง เอ สาม สาม เนี่ยครับนี่เอามาหา determinant โอเคนะฮะ พอได้นะ อ่ะ เรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่ สิบเจ็ด ครับกำหนดเมทริกซ์ A มาให้ จงหา minor หนึ่ง สาม และ minor สอง สอง ครับ เริ่มตัวแรกเลยครับ minor หนึ่ง สาม ของเมทริกซ์ A ครับ minor หนึ่ง สาม คือการตัดแถวที่ หนึ่ง หลักที่ สาม ออกครับ แถวอยู่หน้าหลักอยู่หลังเสมอนะ แถวที่ i หลักที่ j นะครับ ตัดแถวที่ หนึ่ง หลักที่ สาม ครับ แถวที่ หนึ่ง อยู่นี่ครับ หลักที่สามนี่ครับ แล้วนำที่เหลือมาหา determinant เหลืออะไรบ้างครับ เหลือ สองลบหนึ่ง สี่ หก ครับ นี่ แล้วหา det เลย เหลือสองคูณสองแล้วครับ การหา det ก็ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเลยใช่ไหมครับ ทะแยงลงครับสอง หก สิบสอง ทะแยงขึ้นลบสี่ครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น minor หนึ่ง สาม จะมีค่าเท่ากับ สิบหก นั่นเองครับ เรียบร้อยนี่ครับคือ minor โอเคนะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งครับ minor สอง สอง ของ matrix A minor สอง สอง คือการตัดแถวที่ สอง หลักที่ สอง ออกนะครับ ตัดแถว สอง หลัก สอง ออก เอาที่เหลือมาหา determinant เหลือเลขอะไรบ้างครับ เรียงตำแหน่งมาครับ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ หนึ่ง ห้า สี่ สาม นะครับ แล้วหา det เลย ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นนะครับ ทะแยงลงได้ สาม ทะแยงขึ้น ยี่สิบ ครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นก็ สาม ลบ ยี่สิบ นะครับ ดังนั้น minor สอง สอง จึงมีค่าเท่ากับ ลบ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โอเค ซึ่งถ้าทำจนชินแล้วเนี่ย นักเรียนควรจะคิดในใจได้ด้วยนะนะครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่ สิบแปด ครับ ให้เมทริกซ์ A มาครับ จงหา minor ของสมาชิกลบหนึ่งและ แปด นะครับ โจทย์ข้อ สิบเจ็ด กับ สิบแปด จะต่างกันนิดเดียวนะครับ ก็คือข้อ สิบเจ็ด เนี่ยให้ตำแหน่งมาเลย แต่ข้อ สิบแปด ให้เป็นสมาชิกมานะครับ วิธีการไม่ยากครับ เราก็ดูแค่ว่าสมาชิกลบหนึ่งกับแปดเนี่ยอยู่ในตำแหน่งใดแค่นั้นเองนะครับ ตัวแรกก่อนนะฮะ ลบหนึ่งก่อน ลบหนึ่งอยู่นี่นะครับ ลบหนึ่งอยู่แถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง ครับ ตัวนี้คือตำแหน่ง เอ สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับ ส่วน แปด ก็คือ เอ สาม สอง นะครับ แถวที่ สาม หลักที่ สอง ครับ ดังนั้นหา minor ของสมาชิก เอ สอง หนึ่ง เอ สาม สอง ก็คือ minor สอง หนึ่ง ของเมทริกซ์ A กับ minor สาม สอง ของเมทริกซ์ A นั่นเองครับ minor สอง หนึ่ง ก่อนเลยแล้วกันนะครับ minor สอง หนึ่ง คือการตัดแถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง ออกครับ เอาเลขที่เหลือมาหา determinant เหลืออะไรบ้างครับ เหลือ สี่ สอง แปด เจ็ด ครับ determinant ครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้น ทะแยงลง ยี่สิบแปด ทะแยงขึ้น สิบหก นะครับ ดังนั้นทะแยงลงลบทะแยงขึ้นก็ ยี่สิบแปด ลบ สิบหก ฮะ minor สอง หนึ่ง ของเมทริกซ์ A จึงมีค่าเท่ากับ สิบสอง นั่นเองครับ อ่า ต่อมาครับ minor สาม สอง minor สาม สอง คือการตัดแถวที่ สาม หลักที่ สอง ออกนะครับ เอาเลขที่เหลือมาหา determinant เหลือเลข หนึ่ง สอง ลบ หนึ่ง เก้า ครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นได้เลยนะครับ ทะแยงลงได้ เก้า ทะแยงขึ้นได้ ลบสองนะครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นครับ เก้า ลบกับลบสอง ดังนั้น minor สาม สอง ของเมทริกซ์ A จึงมีค่าเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับ เรียบร้อย นี่คือ minor ครับ สรุปของ minor นะครับ minor คือการตัดแถวที่ i หลักที่ j ออกเอาที่เหลือมาหา determinant นะครับ ต่อมาครับ cofactor นะครับ cofactor ใช้สัญลักษณ์ด้วยตัว C ตัวใหญ่ครับ ห้อยด้วยตัว I ตัว J นะครับนี่แถวละเหมือนกันครับ ดูสูตรเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งจะต่อเนื่องจาก minor นิดเดียวครับ cofactor คืออะไรครับ คือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณ minor ij ครับ ซึ่ง minor คือเมื่อกี้นะฮะ คือเมื่อกี้ นั่นหมายความว่า cofactor เนี่ยเพิ่มมาแค่อะไรครับ เพิ่มมาแค่ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ถ้าเราวิเคราะห์เพิ่มเติมนะ ลบหนึ่งกำลัง i บวก j ก็มีค่าแค่แค่สองค่าครับ ก็คือบวกหนึ่งกับลบหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า i บวก j เป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็มีหน้าที่แสดงแค่เครื่องหมายบวกกับลบแค่นั้นเองนะครับ นี่อีกรอบนะครับ cofactor ij เท่ากับลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณ minor ij นะครับ และเราควรคิดตัวนี้ในใจให้ได้ด้วยนะอ่ะเอาแรกคิดละเอียดก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่ สิบเก้า ครับ ให้เมทริกซ์ A มาครับ จงหา cofactor หนึ่ง สอง cofactor สอง สอง และ cofactor สาม สอง ครับเอาเริ่มตัวแรกก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มจาก cofactor หนึ่ง สอง ครับ จากสูตร cofactor นะครับ จากสูตรให้แม่นนะ cofactor คือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ข้อนี้ i กับ j คือข้างหน้าเนี่ยครับมันต้องเหมือนกันเนาะ i อยู่หน้า j อยู่หลังครับหนึ่งกับสองครับ ก็เป็นหนึ่งบวกสองนะฮะ คูณ minor ij ก็คือ minor หนึ่ง สอง ครับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสองก็ได้ลบหนึ่งกำลังสามครับ minor หนึ่ง สอง คืออะไรทำไปแล้วเมื่อกี้เลยเนาะนะครับ ตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สองออกครับ เอาที่เหลือมาหา det เหลือลบหนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ดครับ นี่ลบหนึ่งกำลังสามครับสามเป็นเลขคี่แสดงว่านี้ได้ลบหนึ่งนะฮะ เอาละ แล้วก็ตัวนี้เปลี่ยนเป็นปีกกาแล้วกันนะครับทะแยงลงลบทะแยงขึ้นครับ หา det นะครับทะแยงลงลบหนึ่งคูณเจ็ดได้ลบเจ็ดครับศูนย์คูณเก้าทะแยงขึ้นนะครับได้ศูนย์นะครับทะแยงลงลบทะแยงขึ้นลบเจ็ดลบศูนย์นะครับ ดังนั้นมีค่าเท่ากับลบเจ็ดนะฮะ และ cofactor หนึ่ง สองครับ ก็คือลบหนึ่งคูณลบเจ็ดครับ มีค่าเท่ากับเจ็ดนั่นเองครับ เรียบร้อย นี่ครับคือ cofactor หนึ่ง สองครับ ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณ minor ij อ่ะต่อเลยนะครับ ต่อไป cofactor สอง สองครับ cofactor สอง สอง คือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ครับสองบวกสองคูณ minor ij สอง สองครับ ลบหนึ่งยกกำลังสองบวกสองเป็นลบหนึ่งกำลังสี่นะครับ minor สอง สองคือการตัดแถวที่สองหลักที่สองออกครับ เหลือเลขอะไรบ้างครับหนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ดครับ ลบหนึ่งยกกำลังสี่ครับ เป็นเลขคู่เนาะ จะมีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองครับ แล้วตัวนี้ minor ครับที่เหลือหา det นะฮะ ทะแยงลงเจ็ดทะแยงขึ้นศูนย์นะครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเจ็ดลบศูนย์ได้เจ็ดเลยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวอีกอันหนึงจะพาเขียนเร็วๆละ เขียนลัดนะครับ ดังนั้น cofactor สอง สอง มีค่าเท่ากับ เจ็ด นะครับ โอเค อ่ะ สุดท้าย cofactor สาม สอง ครับ cofactor สาม สอง เราจะพาคิดในใจนะฮะ หลักการคิดในใจของ cofactor เนี่ยเราควรคิดได้นะครับ เริ่มแรกตั้งแต่ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ก่อนนะครับ แล้วก็ i บวก j บวกกันเลยนะครับ ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ข้อนี้ สาม กับ สอง ครับ สามบวกสองเป็น ห้า นะครับ ลบหนึ่งยกกำลัง ห้า เป็นเลขคี่ ลบหนึ่งกำลังเลขคี่ก็ต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่งครับ แบบนี้เลยก็ได้นะฮะ เห็นไหม minor ij ครับ minor สาม สอง คูณกับ minor สาม สอง นะครับ minor สาม สอง คือการตัดแถวที่ สาม หลักที่ สอง ออกเห็นไหมฮะ จะเหลือเลข สี่ ตัว หนึ่ง สองลบหนึ่ง เก้า ครับ เราก็คิด det ในใจเลยครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้น ทะแยงลง หนึ่งคูณเก้า ได้ เก้า ลบทะแยงขึ้น ลบหนึ่งคูณสอง ได้ลบสอง เก้าลบลบสอง กลายเป็น สิบเอ็ด นะครับ เติมเลยได้ละ det นะครับ คือ สิบเอ็ด นะครับ ดังนั้น cofactor สามสอง ก็จึงมีค่าเท่ากับลบสิบเอ็ด นั่นเองครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ก็พอนะครับ อันไหนคิดในใจได้ก็คิดเลยนะฮะ โอเค นี่คือ cofactor ครับ ลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j คูณ minor ij ครับ เอาละ ต่อมาครับ มาสู่วิธีการหา determinant ของ matrix นะครับ โดยการกระจาย cofactor นะครับ ขั้นตอนในการหามีทั้งหมด สาม ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเลือกแนวใดแนวหนึ่ง ก็ใช้คำว่าแนวนะครับ แนวก็คือจะเป็นแถวหลักก็ได้นะครับ แถวไหนก็ได้หรือหลักไหนก็ได้ตามใจเราเลยนะครับ สอง นะครับ ให้หา cofactor ของสมาชิกแต่ละตัวที่เราเลือกมา เช่น สมมุติว่าถ้าเราเลือกแถวที่ หนึ่ง มี สาม ตัวนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม ตัวแรกคือ เอ หนึ่ง หนึ่ง เอ สอง เอ หนึ่ง สอง แล้วก็ เอ หนึ่ง สาม ครับ เราต้องหา cofactor ของทั้ง สามตำแหน่งนี้มาครับ ก็คือ cofactor หนึ่ง หนึ่ง cofactor หนึ่ง สอง cofactor หนึ่ง สาม มานะครับ จากนั้นครับนำสมาชิกในตำแหน่งนั้นคูณกับ cofactor ของตัวเอง ก็คือคู่ใครคู่มันครับ เอ หนึ่ง หนึ่ง คูณกับ ซี หนึ่ง หนึ่ง เอ หนึ่ง สอง คูณกับ ซี หนึ่ง สอง เอ หนึ่ง สาม คูณกับ ซี หนึ่ง สาม แล้วนำทุกคู่มาบวกกัน ค่าที่ได้จะเป็นค่า determinant นะครับ ดูเหมือนใช้เวลานานครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคนิดหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากเราต้องเอาตัวตำแหน่งที่เลือกมาเนี่ยคูณกับ cofactor ด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเวลาเราเลือกเนี่ยควรจะเลือกแถวหรือหลักที่มีศูนย์เยอะๆ เช่น ถ้าเราเลือกหลักที่หนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่าตำแหน่งตัวนี้ฮะสองอันนี้ครับ เราไม่จำเป็นต้องหา cofactor เลยนะครับ เพราะสุดท้ายการหา det ต้องเอา เอ หนึ่ง หนึ่ง คูณกับ ซี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ซึ่ง เอ หนึ่ง เป็นศูนย์ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะครับ ถึงเราหา cofactor มามาคูณกับ เอ หนึ่ง หนึ่ง ก็กลายเป็นศูนย์อยู่ดีนะครับ นี่คือเทคนิคนะฮะ เช่นอันนี้นะคุณเลือกหลักที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ดังนั้น det A อันนี้ฮะ นะเขียนละเอียดก่อนแล้วกันนะครับ det A จะหาได้จากครับตำแหน่งที่เลือกมาทั้งสามครับ มีตำแหน่งอะไรบ้างครับ มี A หนึ่ง หนึ่ง มี A สอง หนึ่ง แล้วก็มี A สาม หนึ่ง อันนี้คือที่เลือกมานะครับ A หนึ่ง หนึ่ง A สอง หนึ่ง A สาม หนึ่ง ครับ แต่ละตำแหน่งต้องคูณกับ cofactor ของตัวเอง ก็คือ A หนึ่ง หนึ่ง ต้องคูณกับ C หนึ่ง หนึ่ง ครับ A สอง หนึ่ง A สอง หนึ่ง ต้องคูณกับ C สอง หนึ่ง ครับ และ A สาม หนึ่ง ต้องคูณกับ C สาม หนึ่ง แล้วทุกคู่นี้มาบวกกัน นี่ฮะ ได้สมการมาละนะครับ โอเค ซึ่ง A หนึ่ง หนึ่ง A สอง หนึ่ง A สาม หนึ่ง เรารู้หมดแล้วนะครับ ก็จะหาแค่ cofactor มาเพิ่มเฉยๆ และเนื่องจาก A หนึ่ง หนึ่ง และ A สาม หนึ่ง เนี่ย เราเลือกมามันเป็นศูนย์ แสดงว่าตัวนี้ครับ มันจะเป็นศูนย์อยู่แล้ว cofactor หนึ่ง หนึ่ง กับ cofactor สาม หนึ่ง เราก็ไม่ต้องหาเลยนะครับ นั้นหน้าที่เราครับ เหลือแค่นี้ฮะ A สอง หนึ่ง รู้แล้วคือสี่นะครับ หาแค่ C สอง หนึ่ง มาเติมก็คือจบแล้วฮะ เร็วไหมเร็วนะครับ ซึ่งถ้ายิ่งเราคิดในใจได้เนี่ยมันจะยิ่งเร็วนะครับ อ่ะ C สอง หนึ่ง ครับ C สอง หนึ่ง ครับ ลบหนึ่ง ยกกำลัง i บวก j i บวก j เป็นเลขคี่ครับสองบวกหนึ่งเป็นสามเนาะ ลบหนึ่งกำลังสามกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ คูณกับ minor ij minor สอง หนึ่ง ครับ ตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งออก เหลือ สอง สาม แปด ศูนย์ ครับ ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นเลย ทะแยงลงได้ศูนย์ ลบทะแยงขึ้น แปด สาม ยี่สิบสี่ ครับ เห็นไหมฮะ ศูนย์ลบยี่สิบสี่ ได้ลบยี่สิบสี่ ครับ ดังนั้น C สอง หนึ่ง จึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ นั่นเอง อ่า เอามาเติมครับ ได้ C สอง หนึ่ง มาแล้ว det A ก็คือ A สอง หนึ่ง คูณ C สอง หนึ่ง นะครับ สี่คูณยี่สิบสี่ ก็มีค่าเท่ากับ เก้าสิบหก ครับ เสร็จแล้ว ลองเช็คได้ครับ โดยวิธีเดิม วิธีอะไรอะต่อสองหลักแรก ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นก็ได้นะครับ จะได้เท่ากันนะครับนะซึ่งเป็นตัวเลือกให้เราได้เลือกใช้นะครับ ยิ่งถ้ามีศูนย์เยอะๆ มันก็ยิ่งเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าสามคูณสามเนี่ย ถ้ามันไม่มีศูนย์เลย ใช้แบบต่อสองหลักก็ได้นะครับ โอเค อ่ะ อีกข้อหนึ่งครับสามคูณสามอีกข้อหนึ่งนะครับ จงหา det A โดยการกระจาย cofactor อีกครั้งหนึ่งครับ เอาทีนี้เลือกนะครับ เลือกแถวหรือหลักไหนก็ได้ที่มีศูนย์เยอะๆ อ่ะ อันนี้ครูจะขอเลือกแถวที่สองแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เลือกหลักไปแล้วนะครับ นี่ แล้วก็มาเขียนสมการนิดนึงครับ ว่า det A จะหาได้จากนะครับ ที่เราเลือกมามีสามตัวนะครับ ก็คือมี A สอง หนึ่ง จะต้องคูณกับ C สอง หนึ่ง แน่ๆครับ บวกกับ A สอง สอง คูณกับ C สอง สอง ก็คือตำแหน่งที่เลือกมาคูณกับ cofactor ของตัวเองนะครับ บวกกับ A สอง สาม คูณกับ C สอง สาม นะครับ และเนื่องจาก A สอง สอง เนี่ยมันเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นพจน์ตรงกลางนี้เอาออกนะครับ ไม่ต้องหานะครับ หรือเราจะไม่เขียนเลยก็ได้ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ โอเค เอ สอง หนึ่ง เลือกมาคือลบสามครับ แล้วก็หา ซี สอง หนึ่ง มาเติม บวกกับ เอ สอง สาม คือห้าครับ แล้วก็หา ซี สอง สาม มาเติมได้แล้วครับ det A นะครับ คราวนี้ข้อนี้ต้องการ สอง ตัวครับ ต้องการ ซี สอง หนึ่ง กับ ซี สอง สาม นะฮะ เริ่มจาก ซี สอง หนึ่ง ก่อนนะครับ ซี สอง หนึ่ง ครับ ลบหนึ่ง ยกกำลัง i บวก j นะครับ แล้วก็บวกกันเลยครับสองบวกหนึ่งเป็นสามเป็นเลขคี่นะครับ ลบหนึ่งกำลังเลขคี่ก็ต้องได้ลบหนึ่งครับ นี่ติดไว้รอ คูณกับ minor สอง หนึ่ง ครับ ตัดแถวที่ สอง หลักที่ หนึ่ง ออกครับ แล้วหา det เลย ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นครับ ทะแยงลงหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง ลบทะแยงขึ้นสองคูณสองเป็นสี่ครับหนึ่งลบสี่ได้ลบสามนะครับ เร็วไหมโอเคนะงั้น ซี สอง หนึ่ง มีค่าเท่ากับสามครับ ได้ละ ซี สอง หนึ่ง เติมลงไปปึ๊บนี่ฮะ อีกตัวหนึ่งครับ ซี สอง สาม นะครับ ถ้าเราแม่นแล้วเนี่ยมันจะทำได้เร็วขึ้นมากเลยนะครับ ซี สอง สาม ครับลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j ครับ i บวก j เป็นห้า เป็นเลขคี่นะฮะ ลบหนึ่งกำลังเลขคี่ก็ได้ลบหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปหา minor สอง สาม ครับ minor สอง สาม คือการตัดแถวที่ สอง หลักที่ สาม ออกครับ เอาที่เหลือมาหา det นะครับ หา det เลย ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นครับ ทะแยงลง หก สอง สิบสอง ครับ ลบทะแยงขึ้น เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด ครับ สิบสองลบเจ็ดได้ ห้า ครับ ดังนั้น ซี สอง สาม มีค่าเท่ากับลบห้านะครับเติมลงไปได้แล้ว เรียบร้อยครับ นี่ก็หาเอามาคูณเลยครับลบสามคูณสามครับลบเก้าบวกห้าคูณลบห้าครับเป็นลบยี่สิบห้าลบเก้าลบยี่สิบห้าครับ det A จึงมีค่าเท่ากับลบสามสิบสี่โอเคนะครับ ไม่ยากนะนะครับ ฝึกจนชินจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ โอเค ต่อไปข้อสุดท้ายของ อี พี นี้ครับ มาดูสี่คูณสี่นะฮะสองคูณสองกับสามคูณสามเนี่ยมีโอกาสได้เลือก จะใช้ทะแยงลงลบทะแยงขึ้นก็ได้ แต่สี่คูณสี่ไม่ได้เลือกนะครับสี่คูณสี่ต้องใช้การกระจาย cofactor เท่านั้นนะครับอ่าทีนี้เราก็เลือกเลยครับว่าเราจะเอาแถวใดหรือหลักใดนะครับ แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะเลือกหลักที่สี่แน่ๆเลยนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่เลยนะครับเขียนสมการให้หนึ่งก่อนครับข้อนี้ det b เนาะดังนั้น det b นะครับสามารถหาได้จากตำแหน่งแรกครับนี่คือ a หนึ่ง สี่ นะครับ a หนึ่ง สี่ คูณกับ cofactor ตัวเองครับ cofactor หนึ่ง สี่ บวกกับอันนี้ศูนย์ ศูนย์ครูขอไม่เขียนแล้วนะตัดออกเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเขียนละนะครับกับตัวสุดท้ายข้างล่างครับอันนี้ a สี่ สี่ นะครับคูณกับ a สี่ สี่ ต้องคูณกับ cofactor สี่ สี่ เนาะนี่ครับ det b หาได้เท่านี้นะฮะ a หนึ่ง สี่ รู้แล้วคือหนึ่งครับเราหา cofactor หนึ่ง สี่ มาเติม a สี่ สี่ ก็คือหนึ่งเช่นกันครับหา cofactor สี่ สี่ มาเติมนะครับโอเคอ่ะเริ่มเลยนะครับเริ่มจากการหา cofactor หนึ่ง สี่ ครับ สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ ลบหนึ่งอันนี้ขอละเอียดนิดนึงกันเพราะเพราะเวลาตัดแล้วมันตัดไปสามคูณสามนะครับมันคิดในใจไม่ได้อันนี้นะฮะ cofactor หนึ่ง สี่ครับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งบวกสี่เนาะ คูณ minor หนึ่ง สี่อ่านะครับ ลบหนึ่งยกกำลังห้า นะครับ minor หนึ่ง สี่คือการตัดแถวที่หนึ่งหลักที่สี่ออกนี่ฮะ เหลือเก้าตัวนี้นะครับ ลอกมาลงก่อนนะครับเหลือสี่ลบสอง ศูนย์ลบสาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองลบสี่นะครับ นี่ แล้วก็มาหา determinant นะครับซึ่งเราใช้การเวกเตอร์ซ้อนกันเนี่ย ก็ได้นะแต่กลัวงงกลัวจะหลงกับ อันแรกนะครับ งั้น det ตัวนี้ แนะนำว่าให้ใช้ต่อสองหลักแรกแล้วกันนะครับ จะได้ไม่งงนะฮะโอเคหา det เลยนะครับสองหลักแรกเติมต่อท้าย สี่ลบสาม ศูนย์ลบสอง หนึ่ง สองครับ ทะแยงลงสามเส้นทะแยงขึ้นสามเส้นเลยครับ ทะแยงลงเส้นที่หนึ่งครับได้ลบสิบหก เส้นที่สอง ศูนย์เส้นที่สาม ศูนย์ครับแสดงว่าผลรวมทะแยงลงครับก็คือลบสิบหกเลยนะฮะ ทะแยงขึ้นครับเส้นแรกศูนย์เส้นที่สอง แปดเส้นที่สาม ลบ ยี่สิบสี่นะฮะ ทะแยงขึ้นสามเส้นบวกกันมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ลบสิบหกนะฮะ นี่ อ่าลบหนึ่งกำลังห้าได้ลบหนึ่งครับ อันนี้ det ครับทะแยงลงลบทะแยงขึ้นนะครับทะแยงลงลบสิบหกลบทะแยงขึ้นก็ลบสิบหกเหมือนกันครับ แสดงว่า cofactor หนึ่ง สี่ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับศูนย์เลยนะครับเพราะว่าพจน์นี้เป็นศูนย์ครับมันเหมือนกันได้ศูนย์ ศูนย์คูณลบหนึ่งก็ได้ศูนย์ครับโอเค ได้แล้วหนึ่งตัวครับ cofactor หนึ่ง สี่คือศูนย์ครับ สุดท้ายครับ cofactor สี่ สี่ฮะ cofactor สี่ สี่ครับก็คือลบหนึ่งยกกำลังสี่บวกสี่คูณ minor สี่ สี่นะครับลบหนึ่งกำลังสี่บวกสี่ครับเป็นลบหนึ่งกำลังแปดนะครับ minor สี่ สี่ ตัดแถวสี่หลักสี่ออกนะครับ ตัดแถวที่สี่หลักที่สี่ออกเหลือเก้าตัวนี้ครับลองมาเลยหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ลบสอง ศูนย์ และลบสาม หนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วก็หา determinant ออกมาครับ ต่อ สอง หลักแรก หนึ่ง สี่ลบสามครับ ศูนย์ลบสอง หนึ่ง ทะแยงลง สาม เส้น เส้นแรกได้ลบสอง เส้นที่ สอง ได้ ศูนย์ ครับ เส้นที่ สาม ได้ สี่ ครับ สาม เส้นบวกกันได้เท่ากับ สอง นะครับ ทะแยงลงได้ สอง นะ ทะแยงขึ้น สาม เส้นครับ เส้นแรกได้ หก เส้นที่ สอง ศูนย์ เส้นที่ สาม ศูนย์ ครับ บวกกันก็ได้ หก นะครับ โอเค ดังนั้นลบหนึ่งกำลังแปด แปดเป็นเลขคู่ครับ ได้ หนึ่ง นะครับ อันนี้ทะแยงลงลบทะแยงขึ้น สองลบหก นะครับ cofactor สี่ สี่ มีค่าเท่ากับ ลบสี่นั่นเองฮะ โอเคนะฮะ ได้แล้วครับ cofactor สี่ สี่ มีค่าเท่ากับลบสี่ เอาลบสี่ไปเติมครับ ดังนั้น det b ครับ มีค่าเท่ากับลบสี่นั่นเองนะฮะ ลบสี่เรียบร้อยนะครับ โอเคครับอ๋อเพิ่งเห็นตัวสุดท้ายครับนักเรียนฮะ ถูกแล้วนะครับ แต่ว่า det เมทริกเป็นเมทริก B นะครับ ตัวย่อก็ใช้เป็น B นิดนึงแล้วกันนะครับ เป็น B เล็กนะฮะคำตอบเท่ากันครับ ทำเพิ่มไปหน่อยขอโทษทีนะฮะ อ่า เป็น B หนึ่ง สี่ B สี่ สี่ แค่นี้แหละฮะ det b มีค่าเท่ากับลบสี่ครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค นี่คือการหา det โดยการกระจาย cofactor โอเค อี พี นี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ